ต่ำกว่า สองหมื่น ก็รู้สึกว่า อืม ราคาดีทีเดียว แต่ว่ามันก็จะมีข้อแตกต่างกันนะครับ ร้านที่ราคาประมาณ หมื่นห้า หมื่นห้า หมื่นหก แถวๆเนี้ย ก็จะไม่มีตัวแบตเตอรี่แถมมาให้ด้วยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นร้านที่ประมาณ สองหมื่น นิดๆ เขาจะแถมตัวแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับผมก็จะใช้ได้ประมาณ สาม ชั่วโมงนะ เอ่อ คุณแฟนก็กำลังจะมีน้องนะ ก็จะฉีดตัวอ่อนนะครับผมประมาณเดือนน่าจะหลังเมษา แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะขยับไม่ได้นะครับ จะต้องอยู่ชั้นบนไปตลอดเลยนะ เพราะฉะนั้นในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าลุงแมวจะโดนยึดห้องไปแล้ว แล้วก็ลุงแมวก็จะย้ายมาทำงานข้างล่างแทนนะครับผม มาแทนที่ห้องคุณแฟน แล้วก็มาอาจจะมาทำงานแถวห้องกินข้าวด้วยนะ ข้างๆก็เป็นน้องต่ายนะครับ ส่วนชั้นบนเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่เอาไว้นั่งเล่นนั่งกินข้าวกันนะครับ อยู่ข้างบนนะนะ แล้วก็มันก็มีผนังใหญ่มากเลย ก็เลยเสนอข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้นะว่าลุงแมวจะยอม ยงไปข้างล่างก็ได้นะ ยอมให้ชั้นบนทั้งหมดของเธอไปเลยก็ได้ แต่ว่าลุงแมวจะซื้อเจ้าตัว Projector The Freestyle นี้ละกันนะ มีตัว Projector เนาะ แล้วก็แถมตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ สาม ชั่วโมงนะ แล้วก็หิ้วตัวนี้ไปไหนมาไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นในห้องเนี่ยก็สามารถหิ้วไปตามห้องต่างๆได้นะครับ แล้วก็ด้วยน้ำหนักนะที่ไม่หนักมากนะครับ ไม่ถึงกิโลนะ แล้วก็ขนาดประมาณเท่ากับ น่าจะเท่ากับทิชชู่นะมั้งนะ ก็รู้สึกว่าโอ้ น่าสนใจมากเลย ตัวสเปคมันนะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ รองรับตัว เอช ดี อาร์ เท็น ด้วยนะ อ่า มี เอช ดี อาร์ เท็น ด้วย เอ่อ refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ มันจะเป็นสายมินินะ มาที่ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็เหมือน เอ่อ สวรรค์จะประทานมานะ เมื่อคืนลุงแมวก็ไปนอน แล้วลุงแมวก็ไปเจอว่า เอ๊ะ สายอะไรอยู่ข้างเตียงนะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีมาด้วยนะ อยู่ข้างเตียงเฉย ซึ่งก็ไม่ได้ใช้มานานแล้ว จำได้ว่าเคยซื้อมาเอามาต่ออะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ จู่ๆมันมีสายนี้มาอยู่ข้างเตียงได้ยังไงนะ เหมือนกับจะเป็นสวรรค์ประทานมานะ บอกให้ได้เวลาต้องถอยละ ห้าร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ แล้วก็ contrast ratio เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยต่อหนึ่ง คือถ้าดูสเปคแบบนี้ก็ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือมันไม่ได้เป็นสเปคแบบพรีเมียมมากนะ แต่แน่นอนด้วยราคาประมาณหมื่นปลายๆเกือบๆ สองหมื่น หรือ สองหมื่น กว่าถ้ารวมแบตเตอรี่เนี่ย ลุงแมวว่าน่าสนใจอยู่นะครับ ลุงแมวใช้ Samsung อยู่แล้วนะ มือถือก็เป็น Samsung นะครับ soundbar ก็เป็น Samsung แล้วก็ที่บ้านใหม่เนี่ยคิดว่าอยากจะใช้ของที่มันเป็น Samsung ทั้งหมดเลย เพราะมันจะได้เป็น Smart Things นะ ควบคุมได้ด้วยโทรศัพท์มือถือเนาะ เชื่อมเนี่ยนาฬิกาก็เป็น Samsung นะ ก็คือเชื่อมต่อกันหมดเลย มันจะได้สะดวกนะครับ อีกหน่อยเปิดแอร์ปิดแอร์ คอยมอนิเตอร์ต่างๆ คำสั่งใดๆเนาะ ใช้ Samsung ให้หมด ก็เลยรู้สึกว่า อืม มันน่าจะ work เนาะ แล้วก็ฟังก์ชันนอกเหนือไปจากความบันเทิงเนี่ย ก็คือลุงแมวไปสอนหนังสือด้วยนะ เทอมหน้านะครับ ที่เปิดเทอมเนี่ย แน่นอนว่าคงเป็น onsite แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็คือลองคิดว่าโปรเจคเตอร์เราก็ไม่ต้องแชร์กับใครนะ เราก็ใช้โปรเจคเตอร์ของเราเอาไปที่คณะเลย แล้วก็เปิดฉายเลย แล้วก็เจ๋งกว่านั้นคือไม่ต้องแบกโน้ตบุ๊กแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ mirror เนาะจากตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยไปที่ตัวโปรเจคเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ออกได้เลย แล้วก็ สาม ชั่วโมงก็พอแล้วแหละเลคเชอร์กัน สาม ชั่วโมงนี้ก็นานแล้วนะครับ Nintendo Switch ได้อยู่แล้วนะครับ PlayStation ห้า นะครับ Steam Deck ก็ถ้าอยากจะต่อก็สามารถต่อได้ แล้วก็แน่นอน พี ซี ก็ปรับเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ได้อยู่แล้ว โดยส่วนตัวเนี่ยโปรเจคเตอร์คงไม่ได้เอาไว้เล่นเกมเท่าไหร่นะ เอาไว้ดูหนังครับ มันเหมือนเป็นทีวีที่เป็นโปรเจคเตอร์นะ เครื่องยิงตัวหนึ่งนะครับ มีรีโมทมาให้นะ เสียบปลั๊กปุ๊บใช่ไหม สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ พอต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จใช่ไหมก็ โอ เอส ของตัว ซัมซุงนะลุงมาไม่มีทีวีซัมซุงนะครับ ไม่เคยใช้มาก่อนก็จะได้ลองเหมือนกันเนาะ แล้วเขาบอกว่ามันมีครบเลยนะครับ Netflix Amazon Prime Apple ที วี Plus Disney Plus เอช บี โอ Go นี่ไม่แน่ใจจะมีหรือเปล่านะ YouTube คือความบันเทิงส่วนใหญ่น่าจะเกือบทั้งหมดมีอยู่แล้ว เพราะนั้นก็เหมือนกับเราเอาทีวีพกพาไปในที่ต่างๆได้เนาะ แล้วก็ความเจ๋งตามที่เขาโฆษณาเนี่ยก็คือมันสามารถเคลื่อนเนื่องจากมันเล็กใช่ไหม ก็เดี๋ยวเอาไปไว้ตรงห้องนู้นแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเอามาไว้ห้องลุงแมวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปไว้อีกห้องนึงแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยก็ดูน่าสนใจดี มีอยู่ สองสาม ตัวนะก่อนหน้านี้ แต่ว่าไม่เคยเป็นโปรเจคเตอร์แบบ premium grade นะครับ ก็เป็นโปรเจคเตอร์ส่วนใหญ่สมัยก่อนก็คือเอาไว้ทำงานนะ เอาไว้นำเสนองานอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างยากนะ ในการจะ ถ้าใครเคยใช้โปรเจคเตอร์จะรู้สึกได้ โอ้โห แบบเก็บใส่กระเป๋า แพ็คเหนื่อยอ่ะ เสียบปลั๊กถอดตั้ง keystone เนาะ มันกว่ามันจะชัดใช้เวลานะครับ เราเลยทำให้เราไม่ค่อยอยากจะ move มันเท่าไหร่ ก็อยากจะ fix ไว้ที่เดิม แต่ว่าดูเจ้าตัวเนี้ยน่าจะโอเคอยู่ เออจริงๆมี สอง เรื่องนะที่ยังติดอยู่เนาะ อันแรกคือ เอช ดี เอ็ม ไอ port เป็นตัว mini เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยก็รู้สึก อืม ถ้าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบเต็มๆมาเลยน่าจะดีกว่านี้ แต่ก็มีสายแล้วก็ไม่น่าเป็นประเด็นอะไร แล้วคิดว่าไม่ค่อยได้ต่อเท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวถ้าได้เครื่องมาเดี๋ยวเรามาลองกัน ลูเมนนะ ห้าร้อยห้าสิบ ลูเมนเนี่ย มันแค่ไหนนะ แต่ว่าลุงแมวก็คงติดม่านอยู่แล้ว มันก็คงมืดประมาณหนึ่งนะครับ ก็น่าจะพอใช้ได้แหละ เขาบอกว่าได้ถึงร้อยนิ้วเลยนะครับผม แล้วก็มันวางตรงไหนก็ได้ เพราะมันเหมือนกับมันมีการปรับภาพให้อะ ซึ่งด้วยราคานี้ทีวีลุงแมวคิดว่า สองหมื่น นี้ก็น่าจะได้ สี่ เค แล้วแหละนะ ณ ปัจจุบันนะครับ สี่ เค แล้วก็เผลอๆอาจจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้ไม่แน่ใจต้องลองเช็คดู แต่ว่า อันนี้คุณจะได้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนาะ แต่มันใหญ่ได้เป็นร้อยนิ้วเลย ให้อารมณ์เหมือนดูโรงหนังมากกว่า อืมอืมใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ ลุงแมวใส่ลิงก์ไว้นะครับ อัดวิดีโอนี้เสร็จเดี๋ยวลุงแมวคงไปส่องนะ เดี๋ยวได้ความยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันในวิดีโอต่อๆไป วันอาทิตย์ทำอะไรกันบ้างนะครับ ลุงแมวขอให้ทุกท่านมีความสุขภาพดีนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับผม